สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสำหรับ มื้อนี้ข่อยก็จะมารายงานความเคลื่อนไหวพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จะมารายงานความเคลื่อนไหวเพราะว่าวันเสาร์ วันอาทิตย์บ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์กะ มาเว้าสู่ฟังเอาเนาะพี่น้องบ่ได้เห็นของจริงกะมาเว้าสู่ฟังเอาเพื่อหาพอเป็น พอได้ฮู้เนาะว่าข่อยเฮ็ดหยังแหน่เนาะวันเสาร์ข่อยก็ไป ซื้อของอยู่ท็อกซี่เนาะพี่น้องซื้อของอยู่ท็อกซี่ตอนแรกก็กลับมาตามท็อกซี่ก็ว่าสิมารีวิวเสื้อผ้าที่ซื้อมาให้เจสสิก้าขายเนาะ แต่ว่าก็สิเอามาให้เบิ่งอยู่ดอกเด้อพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่แม่นตอนนี้เนาะยากอยู่เนาะ ก็กลับมาก็ฮอดประมาณบ่าย 2พี่น้อง บ่าย 2แล้วเขาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อน้องเจสสิก้ากินกะกินข้าวกินหยังแล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งข่อยกลับมาแต่ car boot sale ข่อยยังบ่ได้นั่งเลยเด้พี่น้องชั่วโมงภายในชั่วโมงหนึ่งเนี่ย เอาบัดนี้เขาก็เฮ็ดกับข้าวให้พ่อน้องเจสสิก้าแล้วเฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อยแล้วเนาะ บัดนี้ข่อยก็มาเฮ็ดกับข้าวข่อยก็กินข้าวเนาะกินข้าวแล้วพอดีพ่อน้องเจสสิก้าแล้วว่าป้าๆเพิ่นว่า ไปอันเข้าไปในเมืองไปเบิ่ง charity shop เพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> หาของไปขายนะพี่น้องเพราะว่ามัน ไอ้คือบอกนะยามหนาวมันของบ่ค่อยมีปานใดเนาะ พวกไอ้ของมันที่เฮาขายน่ะมันบ่หลายเนาะ ข้อยก็ได้เสื้อมาให้เจสสิก้าขายอยู่จักบาทเนาะประมาณ10ปอนด์บ่ เท่าใดเหรอ จักบาทโอ้10ประมาณ10ปอนด์นี่ล่ะพี่น้องข้อยก็ซื้อนั่นซื้อนี่เนาะซื้อของแพงนำ ข้อยซื้อสูทแซกมาสองสูท5ปอนด์แล้วก็ ซื้อพวก ไอ้หยังล่ะเนี่ยซื้อ พวกตัวละไอ้ถูกตัวละ50 p น่ะ4ตัว แล้วก็ตัวต่อปอนด์นั่นไอ้ตัวหนึ่งอะนะพี่น้อง ข้อยก็ซื้อไอ้เสื้อผ้าแล้วก็ได้หยังบ่ได้หยังแทบจะบ่ได้หยังเลยเนาะแต่ว่าก็มีของมารีวิวอยู่พอน้องเจสสิก้าเราก็ได้ของอยู่นะแล้วก็ วันพอวันอาทิตย์ก็กลับมาก็มืดพี่น้องกลับมาจักทุ่ม โอ้หลังจากไป charity shop แล้วเนาะวัน ไอ้เว้าฮอดตอนนี้ก่อน <laughs> พอ3โมงกับพากันไป charity shop อยู่ลินคอล์นเนาะเอาขยงขยะไปถิ่มพอน้องเจสสิก้าเราไปกวาดใบไม้แล้วเราไปถิ่มอยู่ไอ้หม่องถิ่มขยะเนาะ บัดนี้อัน พอไปไอ้ charity shop แล้วกับพากันไปช้อปปิ้งซื้อแนวกินพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอหรอกมันฟ้าวนะฟ้าวฟ้าวซื้อฟ้าวแล้วไอ้ ฟ้าวมาเฮ็ดกับผงกับข้าวข้าวแลงอีกเนาะก็กลับมาก็มาเฮ็ดกับคนข้าวแลงก็กินข้าวโน่นนี่นั่นกะ เดิกถิ่มซื่อๆพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอมื้อนั้นก็ผ่านไป วันอาทิตย์ข่อยก็ไป พอดีอยู่แฮมเวลพี่น้องอยู่แฮมเวลเขาไอ้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ฟาง ไฟไหม้ฟางเป็นหมื่นๆก้อนนะพี่น้อง เป็นหมื่นๆก้อนบัดนี้อัน มันไหม้มาละอาทิตย์หนึ่งพี่น้องมันไหม้มาอาทิตย์หนึ่งแต่ว่า หม่องไฟไหม้น่ะมันสิอยู่ใกล้กับแฮมไอ้หม่อง car boot sale นะเขาก็เลยปิด ตลาด เขาก็เลยพากันไป ไทยอีหยังเขาเอิ้นว่า football stadium นะอยู่โดนคาสเตอร์ไปโดนคาสเตอร์ football stadium เนาะ ก็ไปข่อยกับกางเกงยีนมาตัวหนึงแล้วกับเสื้อ Ralph Lauren มาตัวหนึงก็ซื้อเสื้อไป5 ปอนด์แล้วก็ได้แหวน เงินมาวงหนึ่ง50 p แล้วก็อีหยังล่ะก็แค่นี้ล่ะที่ข่อยซื้อหลังจากหันก็ไป ย่าง antique อยู่ไอ ฮอต ซีฟ้าเอาบ่แม่น Horse Race นะพี่น้อง Horse Race ก็หม่องสนามแข่งม้าเขาจัด antique กันนะข่อยเขาพากันไปย่างงาน antique เนาะก็ ไปซื้อของพอแล้วเจสสิกาเราไปซื้อพวกเหรียญพวกหยังสินะพี่น้องเพราะว่าเราขายพวกมันจะกึ่ง antique อีหยังแหน่สินะกึ่งกึ่ง antique ที่ข่อยให้มาให้เบิ่งล่ะพี่น้องกึ่ง antique กึ่งแบบของใหม่จังซี่นะมันกะพวก เครื่องประดงประดับพวกของเหรียญพวกอีหยังสินะพวกเหรียญต่างๆสิมันก็สิ เขาค้าขายอยู่จั่งซั้นพอน้องเจสสิกาเราก็เลย มักไปงาน antique จังซี่เนาะซื้อมาขายเนาะ ซื้อมา50 p เราอาจจะขายปอนด์หนึ่ง2 ปอนด์จังซี่นะพี่น้องเอากำไร น้ำจะสีนะหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านกลับบ้านมาแล้วก็ เฮ็ดกับขงกับข้าวพี่น้องเขาก็ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวแล้วเขาก็ขึ้นไปรีดผ้านักเรียน <laughs> รีดผ้านักเรียนแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวแลงอะนะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแลง ก็ เฮ็ดกับข้าวแลงแล้วก็กินข้าวแลงแล้วก็ได้นั่งข้าวหนึ่งนะพี่น้องได้นั่งข้าวหนึ่งเนาะก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอเฮ็ดน้อยหนึ่งพี่น้องเราก็จะมาอัปโหลดให้เบิ่งดอกเจสสิก้ากำลังห่อของอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าตลาดมันเป็นแนวใดกลับมารายงานความเคลื่อนไหวละ คลิปวิดีโอรีวิวของเดี๋ยวก็จะเป็นอาจจะเป็นคลิปต่อจากนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้ ที่ประจรลุงท้าบ่เนาะส่วนมาก ข่อยอ่ะเวลาพอเจสสิก้าเราออกไป ซื้อของแล้วก็มักเอาอันข่อยติดสอยห้อยตามไปนำอะนะพี่น้องพอได้คุยกันบ่เหงาจังซี่เนาะก็ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้อยู่เรือนบ่ค่อยได้แบบว่า อยู่เรือนปานใดนะคะคันเราอยู่บ้านแล้วก็ พาไปช้อปปิ้งโน่นนี่นั่นจังซี่นะเนาะพี่น้องเอาล่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าตลาด antique เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข้อยก็มาย่างตลาด antique เนาะ ตลาด Antique Fair อยู่โดนคาสเตอร์
คนกับ มาตอนเข้าไปนี่ก็ตอนเช้าเลยพี่น้องเข้าไปก่อน9 โมงนี่เขาสิคิด เขาสิเข้าฟรีพี่น้องก่อน9 โมงก็เอิ้นว่า trader เนาะพวก มาหาซื้อของไปขายจังซี้นะเขาก็สิ บ่ได้เก็บเงินค่ะสมมุติว่า9 โมงไปเขาสิเก็บคนละ3 ปอนด์มั้ง ถ้าข้อยจำบ่ผิดเพราะว่า ข่อยมายามใดข่อยก็บ่ได้เสียเงินจักเทื่อเนาะอันนี้ก็ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ่กล้าสิถ่ายแบบจังๆปานใดเนาะเพราะว่าเกรงใจเขานะพี่น้องเจ้าของเขาบ่ได้ขออนุญาตเนาะคันจะขออนุญาตต้องขออนุญาตทุกร้านเลยเนาะข้อยก็เลยแบบถ่ายเอาภาพรวมๆมาให้เบิ่งเนาะก็เป็นพวกนี่ล่ะพี่น้อง เป็นพวกเครื่องประดงประดับจั่งซี้พวกเงินพวกทองพวก ของประดับของโบราณจั่งซี้นะพี่น้องพวก beads พวกลูกปัดก็มีพี่น้อง แล้วก็สิมี ข้อยหน้าที่ข้อยก็คือไปหาของที่เขาเอามาวางขายราคาถูกนะพี่น้องอย่างเช่นนะ พวกต่างหูทองจั่งซี้เขาก็สิมาวางขายไว้กับพวก costume จั่งซี้เนาะพวกเครื่องประดับที่บ่ได้มีราคาเนาะ ก็สิ2ปอนด์เนาะ ไอ้พวกนี่ล่ะของตกแต่งบ้านพวกรูปภาพอิหยังก็สิมีเนาะคนก็ตอนนี้ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะข้อยก็ย่างไปเรื่อยเปื่อย ข้อยเบิ่งของแล้วเบิดแล้วข้อยยังบ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเลยเดะพี่น้องตอนที่ข้อยมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งข้อยย่างไปแล้วสองรอบ เพราะว่าเขา ของเขายังบ่เอาออกมาเบิดน่ะนะพี่น้องของพวกนี้ก็สิราคาค่อนข้างแพงพี่น้อง แพงในที่นี้หมายถึงว่าถ้าซื้อไปใช้ไปสอยน่ะมันก็บ่ได้แพงดอกอันนี้ก็สิเป็นตลาดคนมีเงินแหน่จักหน่อยมาซื้อนะ ถ้าเราซื้อไปขายนี่เราก็ต้องคิดหนัก ว่าเราสิเอาไปซื้อมาแล้วเราสิไปขายจักบาทจั่งซี้นะมันก็สิ ได้กำไรบ่ประมาณนี้เนาะถ้าซื้อไปใช้บ่มีปัญหาพี่น้อง ราคานี่มันถูกกว่า ของอยู่ในร้านค้าทั่วไปอยู่แล้วเนาะ มันก็สิมีพวกช้อนข้อยก็สิไปหาพวกช้อนเงินพวก ทองเศษทงเศษทองจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนาะตามแต่ว่าก็บ่ค่อยมีหลายดอกเพราะว่าเขาก็รู้นะคนที่เขาอยู่นี่เขาก็ เฮ็ด ธุรกิจมาโดนเขาก็สิรู้ว่าอันใด ของทองแท้ทองปลอมจั่งซี้นะพี่น้อง ส่วนมากก็สิบ่ค่อยมีดอกนอกเสียจากว่าไปหาหลอย หลอยเขาเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ เขาก็รู้อยู่แต่ว่าส่วนมากเราจะไปหาแบบ นำกอง เครื่องประดับเก่าเก่าจั่งซี้นะลางเทื่อมันก็มีอยู่ข้างเดียวต่างหูข้างเดียวอิหยังจั่งซี้นะก็ไป หาซื้อแบบนี้ล่ะจั่งซี้นะพี่น้อง ไปจอบว่าซั้นซะไปจอบที่เขาเฮ็ด mistake อะนะพี่น้องที่เขาเอามาวางผิดอะนะเขาคิดว่ามันบ่แม่นของจริง แล้วเขาก็มาวางขายราคาถูกจั่งซี้นะพี่น้องก็ไปจอบเบิ่งจั่งซี้นะไปหาจอบร้านนั้นร้านนี้บางเทื่อก็เจออยู่เดะพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อมันก็ ไอ้พวก ไอ้โฮมหมากโฮมหยังมันก็สิน้อยๆเขาก็สิบ่แนมบ่เห็นนะพี่น้อง อันนี้พวกตุ๊กตุนตุ๊กตาจั่งซี้เนาะ ตุ๊กตาจ๋าข้ารักเจ้ายิ่งชาตินี้บุญน้อยจริงไม่อาจเป็นเจ้าของยังรักยังผูกพันมั่นจิตใจปอง ตุ๊กตุงตุ๊กตาของเก่านะพี่น้องอาจสิมีเจ้าของเขาตามมาก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ คนก็เริ่มเข้ามาหลายแหน่จักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็ย่างไปเรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยเนาะพี่น้อง ของตกแต่งบ้านพี่น้อง อันนี้ของเก่าเบิดแล้วเนี่ย บ่ฮู้จักร้อยปีเนาะ ข้อยว่าคนที่ซื้อไปนี่ก็สิเจออยู่บ่จัก ข้อยว่า แต่เขาบ่ได้หัวซานะ เขาไม่ได้หัวซา เขาก็เลยไม่สนใจ มันก็เลยบ่มีปฏิกิริยาหยังเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น เพราะว่าประเทศอังกฤษนี่มันมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเนาะพี่น้องเนาะ ฆ่ารันฟันแทงกันก็ว่าซั่นนะ ของเก่าของโบราณก็รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น แล้วก็มาหลายรุ่นรุ่นรุ่นเนาะ เพราะว่าเขามักสิซื้อของเก่าแล้วก็มาขายจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็ได้กลายเป็นรุ่นต่อรุ่นน่ะนะ มันก็เลยบ่ค่อยสูญหายปานใดเนาะ แต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้พี่น้อง เขาจะมีคนจีนมาซื้อ มาถ่ายรูปแล้วก็ไปถาม มาถ่ายรูป ส่วนมากก็สิเห็นเขามาถ่ายรูปเป็นพวกไอ้ทอง พวกไอ้เครื่องสังฆภัณฑ์ สังคโลก เขาเอิ้นว่าหยังนะ ถ้วยเซรามิกอะนะพี่น้อง มาถ่ายรูปแล้วก็มาเบิ่งป้ายโน่นนี่นั่น เขาก็สิซื้อส่งไปประเทศจีนแบบหลายเด้อพี่น้อง อันนี้ตลาดนี่สิบ่ค่อยมีคนจีนมาเบิ่งปานใด ถ้าคันสมมุติว่าเป็นตลาดอยู่เนเวิร์กพี่น้อง เนเวิร์กนี่สิเป็นตลาดใหญ่ยุโรปเลยเนาะ มันก็สิมีคนจีนน่ะ เขามาซื้อพวกเครื่องประดงประดับนี่ไปขาย ซื้อมาแบบหลายเลยเด้พี่น้อง เขามีเงินเป็นกระปึกกระปึกกระปึกเลยมาซื้อพวกแหวนโบราณ พวกหยังจั่งซี้นะ เอาแบบที่มันคล้ายๆว่ามันโบราณโบราณแหน่จั่งซี้เนาะ เขาก็สิไปขายบ้านเขา ก็มีคนไทยคือกันพี่น้อง มาซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกเฟอร์นิเจอร์ พวกไม้มะฮอกกานี พวกอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ไปขายอยู่เมืองไทย เขาก็สิมีร้านอยู่เมืองไทย ก็เห็นคนที่เขาขายอยู่นี่ประมาณสองคนนี่ล่ะ ที่ข้อยเห็นน่ะนะ ที่เขามาซื้ออยู่ตลาดแอนติก แล้วก็เอาไปขายอยู่เมืองไทย เฮาใส่รถเทรลเลอร์ ใส่รถอันนี้ไปจั่งซี้นะเนาะ พอดีย่างๆไปอยู่เนาะ ก็พอดีไปเจอคนรู้จักพี่น้อง คนรู้จักแล้วมาจาด ข้อยก็ตกใจเบิด เนี่ยพ่อใหญ่ <laughs> มาจาดข้อยก็ตกใจเบิด กำลังเฮ็ดวิดีโออันเพลินๆอยู่เนาะ คนรู้จักกันน่ะนะ อันนี้ก็เป็นพวกเซรามิก พวกจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ โอ้ย ของหลากหลาย หลากหลายพี่น้อง ผู้ใดมักย่างก็สามารถไปย่างได้ เขาก็สิมีอยู่เรื่อยพี่น้อง อยู่เรื่อย อยู่หั้นอยู่นี่ อยู่นี่อยู่หั้นเนาะ ถ้าสิสมมุติว่ามักไปนี่ก็จะมีอยู่ตลอดนั่นแหละ เขาก็สิไปจัดอยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง อยู่ยอร์ก อยู่โดนคาสเตอร์ อยู่ปีเตอร์โบรา อยู่ภาคใต้ก็มี พวกใกล้ๆเมืองลอนดอนอิหยังจั่งซี้นะ เขาก็สิมีจัดเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆงามๆ สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ